การรู้ทันจิตเราว่าจิตเราวิ่งไปไหนบ้างในแต่ละขณะนะครับเพื่อให้ผลลัพธ์คือการอยู่กับปัจจุบัน แต่ว่าเมื่อตอนเรามาถึงที่วัดป่ามหาวันก็เป็นเวลาเย็นแล้ว แล้วก็ได้เวลากินข้าวกัน ก็ต้องเดินออกจากในป่าออกมาที่กุฏข้างหน้าก่อนนะครับ ก็มากินข้าวกันนะฮะมีต้มมาม่าต้มยำมีทำไข่เจียวนะครับวรรณสิงห์ก็เจียวไข่ไป แล้วก็ออกมาหน้าตา ไม่ค่อยดีนักนะฮะแต่ว่าไข่เจียวอยู่ที่ใจครับ จะกลมไม่กลมก็รับประทานได้เช่นเดียวกัน กระทะล้างได้แต่หลิวขี้เกียจล้าง
พอขึ้นไปถึงที่พักนะครับผมก็ลองนั่งดูจิตดูใจตัวเองดู จริงๆวันนี้ก็เหนื่อยมากฮะทั้งการเดินทางกว่า7 ชั่วโมง ทั้งการทำงานติดกันมาหลายวันโอ้ยไม่ค่อยได้มีเวลาพักเท่าไหร่ฮะ มาแล้วไหนๆทั้งทีนะฮะก็ขอเจริญสติก่อนนอนดูไม่งั้นเสียเที่ยวครับ
ตอนแรกเริ่มจากการนั่งอยู่ข้างๆแสงเทียน เพื่อสำรวจว่าใจเราคิดอะไรบ้าง นะครับ ดูว่าความรู้สึกคืออะไร จุดเริ่มต้นของการปฏิบัติเนี่ยหลักๆก็ พบว่าความ เหนื่อยความง่วงและความเบื่อไม่เชิงเบื่อความเมื่อยดีกว่า เป็นศัตรูสำคัญของการเจริญสติในตอนแรกแล้วก็ พอร่างกายไม่พร้อมเนื่องจากโหมงานมาหลายวันเนี่ยทำให้ จิตใจมันก็วอกแวกไปด้วยเพราะว่าระหว่างที่พยายามสำรวจว่าใจกำลังคิดอะไรอยู่นะครับก็อยากนอนแล้วอยากพักแล้ว อยากล้างหน้าแล้วเพราะหน้ามันเยิ้มมากทอดไข่ได้3 ฟองแต่ว่าพอมันเหนื่อยจริงๆมันก็เดี๋ยวมันก็ผุดขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันก็ผุดขึ้นมาอีกคิดว่าการเจริญสติ ที่เหมาะสมนั้นอาจจะต้องมีร่างกายที่พร้อมก่อนจากนั้นสภาพแวดล้อมที่ปลีกวิเวกอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้มากนะครับแต่ว่าพอร่างกายไม่พร้อมปุ๊บ มันก็จะมีศัตรูกับสติค่อนข้างเยอะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะผมเป็นผู้เริ่มปฏิบัติด้วยสำหรับคนที่ปฏิบัติมานานแล้วอาจจะมีวิธีเอาชนะความเหนื่อยทางร่างกายได้พอ เจริญสติได้สักพัก ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้น ทำโดยไม่ได้คาดหวัง ว่าจะต้องมีสติสัมปชัญญะอะไรมากขึ้นแต่ว่าทำให้รู้ว่าเป็นยังไงตอนนี้ ก็ได้ค้นพบปัญหาคร่าวๆแล้วก็กะว่าจะไป ปรึกษาพระอาจารย์ในวันต่อไปเสร็จแล้วก็ไปเข้านอนในกุฏ ที่ขนาดประมาณสัก2 คูณ 2 เมตรนะฮะกลางมุ้งมีเรื่องลึกลับครับท่านผู้ชม ก่อนนอนนะฮะเราได้จุดเทียนไว้1 ดอกข้างๆหัวแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตื่นมาครับ เทียนที่จุดไว้ ข้างๆตัว หายไปไหนก็ไม่รู้ นะฮะไม่เหลือน้ำตาเทียนเลย ไม่เหลือ ร่องรอยเลยว่าเคยจุดเทียนไปตรงนั้นหายไปเลย นะครับทั้งที่ก่อนนอนก็ไม่ได้ดับอะไร
เหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปคือสังขาร
พอตื่นมาช่วงเช้า พระอาจารย์ไพศาลก็ออกไปปฏิบัติกิจของสงฆ์นะครับออกไปทำวัดตอนเช้าตั้งแต่ตอนตี 4มีเทศด้วยแล้วก็ จากนั้นก็เดินบิณฑบาตซึ่งเดินไกลมาก ไปกลับก็ประมาณ8 โลนะครับไกลเหลือเกิน แต่ตัวผมเองไม่ได้ติดตามไปด้วยเพราะว่าอยากใช้เวลาในช่วงเช้าในการลองปฏิบัติต่ออีกสักพักปัญหาเดิมครับคือ ทั้งนี้เมื่อคืนก็นอนค่อนข้างครบแล้วประมาณ8 ชั่วโมง 7-8 ชั่วโมง แต่ตื่นมาก็ยังรู้สึกล้ารู้สึกเมื่อยอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเมื่อคืน แล้วก็ สติสตังเนี่ย ค่อนข้างดีกว่าเมื่อวานนะฮะสามารถ ทำได้นานกว่า แล้วก็สำรวจจิตใจตัวเองได้นานกว่าก็มีข้อแนะนำจากพระอาจารย์ก็คือมีการเจริญสติผ่านการขยับมือ นะฮะแบบหลวงพ่อเทียน ก็คือการตอนแรกก็ตั้งไว้บนตักนะฮะขึ้นมาโดยที่ท่าก็ไม่ได้ยากอะไรเพียงแค่ระหว่างทำอยู่ก็คือให้รู้ว่าทำแล้วก็ หากทำอยู่แล้วลืมตัวไปเมื่อไหร่ว่ากำลังทำอยู่แปลว่านั่นแหละจิตใจเริ่มล่องลอยแล้วไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ลองทำวิธีนี้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ สรุปไปมาก็คือพบว่าวิธีขยับมือเนี่ย ค่อนข้างได้ผลนานสุดสำหรับตัวผมเองเพราะว่า มันมีอะไรทำเป็นเขาบอกว่าเป็นบ้านสร้างให้จิตอยู่แต่พอผมทำไปเรื่อยๆพบว่าตัวเองจิตกำลังนับเลขอยู่คือ1 2 3 1 2 3 1 2 3 4ไปตามจังหวะของการขยับมือแต่ก็ขยันนับเลขก็ไม่ได้คิดเรื่องอื่นก็นับแต่เลขอย่างเดียวรู้สึกสงบกับเมื่อวานแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ยังมีความอยากนอนอยู่ค่อนข้างเยอะก็ต้องสู้กันตรงนั้นไป ผมก็ลองทำอย่างนี้ดูแล้วก็ สรุปพบว่าตัวเองกำลังนับ1 2 3 1 2 3ประมาณนี้มันถือว่าโอเคไหมฮะการที่จิตเผลอไปนับเลขตามการเคลื่อนไหว
ก็ยังไม่โอเคหรอกเพราะว่ามันยังมีการคิดอยู่ คือการคิดเป็นตัวเลข ใช่ไหมซึ่งการปฏิบัติแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องคิดเราแค่รู้สึกเฉยๆคือรู้สึกถึงการเคลื่อนไหว ถ้าคิดนี่แสดงว่าเผลอคิด นะ ไม่ว่าจะเป็นคิดเป็นคำ หรือว่าเป็นตัวเลขนะถ้าความคิดมา เราก็จะรู้ทันความคิด เราปฏิบัติอย่างหลวงพ่อเทียนเนี่ยเพื่อให้รู้ทันความคิดเลย เพราะนั้นเนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธความคิด มันมาก็ดีเหมือนกัน มันเป็นคู่ซ้อม เหมือนกับแมวเนี่ยก็ต้องวิ่งไล่หนูแมวถึงจะแข็งแรงใช่ไหม งั้นถ้าไม่มีหนูเนี่ยแมวก็ขี้เกียจถ้ามีหนูเนี่ยแมว กลับเป็นผลดีกับแมว เพราะในการปฏิบัติของหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านไม่ได้ห้ามความคิด แต่ว่าก็ไม่ได้จมอยู่กับความคิด รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วาง
แล้วถ้าผมจะ ลองอีกรอบนะครับมีข้อแนะนำอะไรพักผ่อนให้เพียงพอใช่ไหมฮะ
พักผ่อนเพียงพอแล้วก็ พอถึงเวลาปฏิบัติเนี่ยก็ลองตั้งใจว่าเราจะปฏิบัติ ทั้งวันเลยหนังสือหนังหาก็วางการพูดคุยก็ให้ลดลง อันนี้มันจะช่วยทำให้การปฏิบัติเนี่ยมันได้ผลเร็ว
ได้พูดคุยพระอาจารย์ไพศาล ในตอนช่วงเช้าท่านก็มีข้อแนะนำสุดท้ายนะฮะน้ำ ก็ไม่ได้อาบ เหม็นมากครับ ระทวยเลยกลิ่น <laughs> ก็หมกมาครับจากชัยภูมิผมจะหมกขี้ใครต่อไปถึงนครสวรรค์ซึ่งเป็นที่ต่อไปที่เราจะไปกัน เป้าหมายต่อไปของพวกเรานะครับในการสำรวจจิต ในรอบนี้ก็คือไปดูค่ายเรียนรู้กายใจที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ เป็นเหมือนค่ายเยาวชนที่นำเด็กมาฝึกธรรมะในเชิงปฏิบัติตั้งแต่อายุยังน้อยสอนให้เขารู้ว่า แก่นของธรรมะคืออะไรและการเจริญสติการทำสมาธินั้นมีวิธียังไงบ้างที่ทำได้ในแบบเด็กๆนะครับ ที่ไม่ใช่ในแนวว่า เข้าวัดเข้าวา แบบที่ตามประเพณีเขาทำกันหรือว่าแนวสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมที่ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ได้ผลและถูกต้องตามหลักแต่ว่าสำหรับเด็กแล้วมันอาจจะไม่ เหมาะกับเด็กขนาดนั้น
ค่ายเรียนรู้กายใจนะครับก็เริ่มจากป้าพจน์ ซึ่งตอนนี้เป็นศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาหรือว่าสพปนะครับจังหวัดนครสวรรค์เขต1ซึ่งใครๆก็เรียกป้าพจน์ครับผมก็เลยเรียกป้าพจน์ไปด้วย ป้าพจน์แกรับผิดชอบโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ อยากเปลี่ยนแปลงแนวทางการสอนพุทธศาสนาแบบเดิมๆในโรงเรียน
โรงเรียนเนี่ย นำ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา มาใช้ที่โรงเรียนอย่างต่อเนื่องทุกโรงเรียนทำหมดค่ะ แต่เท่าที่เราเห็นจะพบว่าได้ผลน้อยมาก เพราะว่าเด็กๆไม่เข้าใจคำสอน ไม่เข้าใจแก่นแท้คิดว่าทำอย่างไรพระพุทธศาสนาเนี่ย จึงจะโดนใจเด็กเด็กๆถึงจะเปิดใจเรียนรู้
ยิงชูกัน คนชนะกลายเป็นอะไร
ก่อนหน้าที่ค่ายจะลงตัวแบบนี้นะครับ
เพชร
ป้าพจน์ก็ได้ทดลองมาหลายวิธีแล้วฮะ
ต่อไป
ใช้กิจกรรมในเชิงจิตวิทยาเช่นมองในมุมบวก
เปลี่ยนแปลงอะไร
พบว่าได้ผลดีแต่ว่าไม่ยั่งยืนครับ
ที่จะมา
พูดคุยต่อมาตัวเองมีโอกาสได้เรียนรู้แนวทางคำสอนของหลวงพ่อปราโมทโชสวนสันติธรรมจังหวัดชลบุรีนะคะ หลวงพ่อสอนว่า แค่รู้แค่ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นในกายในใจใช้เวลาเตรียมทีมวิทยากรประมาณปีหนึ่ง
ป้าพจน์นะครับเลยได้คิดต่อว่า เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยมีธรรมชาติไม่เหมือนกัน จะให้เด็กมาทำเหมือนผู้ใหญ่ก็คงจะไม่ได้
ครั้งหนึ่งพ่อสอนว่าสอนเด็กเจริญสติไม่ยากหรอกเอาสื่อให้เด็กดูเช่นเอาอาหาร เอาอะไรที่เด็กชอบให้เด็กดูแล้วถามเด็กว่ารู้สึกอย่างไร แค่นี้เองคำพูดของหลวงพ่อประมาณ 2-3 ประโยคเนี่ยเราไปจุดประกายให้เราคิดได้ว่าโอ้เราคิดได้แล้ว เราก็ใช้วิธีคือใช้วิธีการหลากหลายเพื่อกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกหลัก ธรรมคำสอนที่เป็นแก่นแท้ ไตรลักษณ์นะคะอธิบายกับเด็กไม่ยากเลยโดยใช้กิจกรรมลักษณะนี้
ที่นี่ก็เป็นการประยุกต์นำการเรื่องการเจริญสติมาทำในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมกับเยาวชนมากขึ้นนะครับ ก็เลยมาเพื่อดูให้รู้ว่าเด็กๆเขาทำอะไรกันที่นี่บรรยากาศดีมากครับแถวนี้เป็น ที่ดินอยู่ริมแม่น้ำนะครับแล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่นมาถึงตอนแรกก่อนเลยฮะวรรณสิงห์ถอดเสื้ออาบน้ำก่อนนะฮะถูขี้ไคลออกมาได้3ก้อนมาถึงสักพักนะฮะพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เริ่มคุยกับน้องๆน้องๆอายุน้อยๆนะฮะ
เห็นศาสนาคือเป็นเรื่อง
13ถึง 16 กัน ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็หลายรอบแล้วนะครับ
และ เราไม่ใช่เราไม่
ก็ถามเขาว่าทำไมถึงมา ที่นี่มีคุณค่ายังไงมีผลต่อชีวิตยังไง
แต่ระหว่างคุยกันนะฮะก็จะมีซาวประกอบซึ่งอันนั้นไม่ใช่ของรายการครับไม่ใช่ว่าเรา กำลังโปรโมทเพลงหมอลำให้ใครนะครับแต่ว่านั่นเป็นงานบวชที่อยู่ฝั่งแม่น้ำตรงข้ามกันฮะท่านเกิดเปิดกันดังเหลือเกินนะฮะ
มาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างฮะ
ครับที่นี่ก็มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบของค่ายครับผมเป็นค่ายที่ ค่ายธรรมะครับค่ายที่จะนำนักเรียนนะครับผมซึ่งอยู่ในเขตนครสวรรค์นะครับนำมาเข้าค่ายกันก็เป็นการนำคำสอนพุทธเจ้าครับผมคำสอนธรรมะที่เรียบง่ายมาแปลกิจกรรมให้มันเรียบง่ายครับผมแล้วก็มาถ่ายทอดลงสู่เด็กค่ายนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะเด็กครับมีทั้งผู้บริหารก็มีครูผู้ปกครองแล้วก็พระ ที่ว่ามีทั้งผู้บริหารมีทั้งครูครับเพราะว่าการที่จัดค่ายกับผู้บริหารและครูเนี่ยเขาสามารถนำไปขยายผลต่อได้ ครับผม
แล้วกิจกรรมที่ว่าเรียบง่ายนี่คืออะไรบ้างฮะหมาย
ก็จะมีเกมค่ะ
เกม ทำอะไรกันเกม
เกม ก็จะมีเกมที่สนุกสนุกค่ะที่เด็กสามารถที่จะ